สวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วทำอะไรวันนี้ดอกไม้ for oma ดอกไม้ for oma ไปซื้อดอกไม้ให้ให้คุณย่าวัน Tomorrow m o t h e r Day m o t h e r Day พรุ่งนี้เป็นวันแม่นะคะแต่ว่าเ,เราไปวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ในช่วงในช่วงโควิด -19 เขาไม่ได้ให้ไปเจอกันบ่อยแล้วแล้วคุณย่ามีมีสองลูกมีลูกสองคน วันนี้เราไปผู้นี้ให้อีกคนนึงไปโอเคเจ๊ okay. so, uh, mm hmm. เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านดอกไม้อะไรยังไงมาม่ากับจุ๊ยจะปั่นจักรยานไปจุจย๊ยขี่จุ๊ยไปโดยอะไรจักรยานจักรยาน Let's go ไงจุ๊ยใชใกล้ละขี่จักรยานไปค่ะ mm hmm. อากาศดีวันนี้ ฮะอย่าห um> ุ่นจอเขาบอกว่าให้มาม่าไปก่อนถึงร้านดอกไม้แล้วเด็กกำลังจอดจักรยานไอ้เฮียสันไอ้เชดดอกไม้เชดด้วยดอกไม้เข้าโอมาหนึ่งสองสามดอกไม้เข้าโอมาร้านนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องไปล้างมือทำอะไรกับเขาบอกว่ามันกลัวห,หน้า เด,ดีกันลุกอะเจดีดอ์ก็สวยยบุ้อมอ,อันนี้สามกระถางเก้ายูโร่เก้าสิบห้าชุยกกะนั้นชอบขอลกูกคุมดีเท่าไรมี Si này lại đi đọc mày. Champoo. Shampoo. Shampoo. Em bắt mà em chứ. mà want to shoot one for grand look. Beautiful. Beautiful. Uh, Mickey dog. Ja, je moet must choose the fave uh maak Dit is this Yeah? Oh, Ja? think this denk dit It will come out of this. This It will be later to this. Oh, lang nee, de man jeung eeng mama. Oké, Okay, you shoot that one? Kijk hè. Nee die beter. yeah we should that one why are there all wet? oh it grew oh is this one so the, uh, do you want this one no no shop my shop and i my mm. shop store by my shop, shop. This one maybe let's see let's see yes how much is it so you Mama, six okay that one yes okay so for this in. one uh, is this for grandma or for us for us okay. maybe we can do two this one, one uh, uh, another one for grandma yes we do that i think they yeah. so fun. Huh? โอ้ถ้าเหมือนๆใช่ไหมเดี๋ยวไปจ่ายตังค่ะมันขายกระทางขายมากมายมีอะไรม้างน่าเอาใหมเอ่อหมู ไก่มีม้ากไก่มีวัวไหมวัวในโมเทชัมีวัวไหมลูกรอดใจตังค์ โจี้ชอบไหมชอบดอกไม้ส네ีอะไรดอกไม้สีอะไรต้นชมพูชมพูชมพูต mm ้นคขียวเขแล้วสตรอเบอรี่ของใครสตรอเบอรี่ for me for me and you สำหรับแม่และโจี้โอเคไปกันนะฮะ go home bye bye